สวัสดีครับ ผมนายชนะชัยเหลืองอ่อนนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปวงคำประชาอุทิศนะครับ โรงเรียนบ้านปวงคำประชาอุทิศเป็นโรงเรียนภายใต้โครงการ Connect ED นะครับ ที่ผ่านมาโรงเรียนของเราได้มีโอกาสส่งบุคลากรเข้าร่วมการอบรมหลักสูตรออนไลน์ Active Learning นะครับ ซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนรู้ เพื่อก่อให้เกิดนวัตกรรมครูสู่นวัตกรรมนักเรียนนะครับ เพื่อการเปลี่ยนแปลงสู่ Home Based Learning นะครับ แล้วก็นำไปขยายผลให้กับคุณครูในโรงเรียนจนกระทั่งบัดนี้นะครับ มีคุณครูที่ นำความรู้ความสามารถที่ได้รับการขยายผลตรงนี้ไปจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะครับ ที่อยากจะ โชว์แล้วก็แชร์ แล้วก็ส่งเข้าประกวดตามโครงการประกวดสุดยอดกลวิธีการสอนแบบ Active Learning นะครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูนงนภัสชื่นชาววัยค่ะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนบ้านปวงคำประชาอุทิศ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา สำหรับการศึกษาปฐมวัยนะคะ ถือเป็นช่วงวัยทองของชีวิต เพราะว่าถ้าหากเราได้วางรากฐานที่มั่นคงให้กับเด็กแล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้กับเด็ก สามารถเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีที่มีคุณภาพในวันข้างหน้า ดังนั้นเนี่ยคุณครูจึงได้จัดกิจกรรม ประสบการณ์ที่โดยเน้นให้เด็กได้มีการ เรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning นะคะ และใช้ทักษะ EF มาใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็ก ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริงค่ะ EF คืออะไร EF Exclusive Function คือความสามารถที่เกิดจากการทำงานของสมองส่วนหน้า ที่ช่วยทำให้คนเราสามารถจะควบคุมความคิดนะคะ แล้วก็พฤติกรรมอารมณ์ของเราให้ มีผลลัพธ์ที่ตนเองต้องการได้ โดยจะเน้นให้กับเด็กเนี่ยได้ ฝึกปฏิบัติจริง ประกอบด้วย 9 ทักษะ ได้แก่ 1. ทักษะการคิด 2. ทักษะการยับยั้งชั่งใจ 3. ทักษะการยืดหยุ่นความคิด 4. ทักษะการใส่ใจจดจ่อ 5. ทักษะการควบคุมอารมณ์ 6. การประเมินตนเอง 7. การริเริ่มและลงมือทำ 8. การวางแผนและการจัดระบบ และ 9. การมุ่งเป้าหมายค่ะ
กิจกรรมการเรียนรู้มีดังต่อไปนี้ กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมการช่วยเหลือตนเอง เป็นการปลูกฝังให้เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน เช่น การแต่งตัว การรับประทานอาหาร การเก็บขยะ การซักผ้า 2. กิจกรรมการทดลองสิ่งต่างๆ เป็นการฝึกให้เด็กมีทักษะกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ซึ่งโรงเรียนบ้านปวงคำประชาอุทิศ ได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โดยมีกิจกรรม เช่น การทำไอศกรีม การทดลองเมล็ดพืชเต้นระบำ การทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิต กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง โดยมีการจัดกิจกรรมให้เด็กได้เรียนรู้จากสถานการณ์จริงในชุมชน เช่น การเรียนรู้หน่วยเรื่องข้าว โดยให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการไถนา ดำนา จนถึงขั้นตอนกระบวนการเก็บเกี่ยวข้าว การเรียนรู้เรื่องการทำอาหาร การทำเกี๊ยว นำไปสู่กระบวนการขาย เป็นการหารายได้ระหว่างเรียน ฝึกให้ผู้เรียนเป็นผู้ทำและผู้จำหน่าย กิจกรรมที่ 4 กิจกรรมการเรียนปนเล่น เป็นการฝึกให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่น มีการควบคุมอารมณ์ของตนเอง ในขณะที่เล่นกับเพื่อน กิจกรรมที่ 5 กิจกรรมพุทธบูรณาการ เป็นกิจกรรมที่ฝึกให้เด็กมีคุณธรรม จริยธรรม สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ โดยให้เด็กแต่งชุดด้วยชุดสีขาว และไปปฏิบัติกิจกรรมที่วัด ได้แก่กิจกรรมการสวดมนต์ไหว้พระ ฝึกนั่งสมาธิ แผ่เมตตา และทำกิจกรรมจิตอาสาเป็นประจำที่วัดบ้านพวงคำ แสดงถึงการเป็นเด็กดี ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระดับชั้นประถมวัย ครูได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand โดยคุณครูได้สร้างช่องทางการติดต่อผ่านช่องทางไลน์ของกลุ่มผู้ปกครองนักเรียน ช่องทาง Facebook ของอนุบาลบ้านปวงคำประชาอุทิศ มีการเรียนการสอนด้วยรูปแบบ On Demand ผ่านช่องทาง YouTube บนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ครูได้มีการจัดทำคลิปสื่อการสอนตรงตามแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การศึกษาประถมวัย การเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ จะเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และมีกิจกรรมอื่น ๆ เสริมให้เด็ก ๆ ได้เรียนรู้เพิ่มเติม ผู้ปกครองสามารถเปิดสื่อการสอนให้บุตรหลานได้เรียนรู้ในช่วงเวลาใดก็ได้ แล้วแต่ความพร้อมและความสะดวกของผู้ปกครองเอง มีผู้ปกครองเป็นผู้ช่วยครูในการดูแลเด็ก ๆ ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมรวมทั้งการประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละสัปดาห์ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างดี ส่งภาพ คลิปวิดีโอการทำใบงานและทำแบบฝึกหัด รวมทั้งกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ของบุตรหลาน เมื่อเรียนอยู่ที่บ้านส่งมาให้คุณครู ทางช่องทางไลน์ของกลุ่มผู้ปกครอง เป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อให้ครูได้รับรู้ถึงพัฒนาการและความก้าวหน้าของเด็กๆ แต่ละคนในแต่ละสัปดาห์ เพื่อเป็นการวัดผลและประเมินผลพัฒนาการของเด็กๆ
การจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ Active Learning และใช้แนวคิดทักษะ EF นะคะ มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและจัดประสบการณ์ให้กับเด็กในระดับประถมวัยของโรงเรียนบ้านปวงคำประชาอุทิศ ก็จะเห็นได้ว่าเด็กๆนะคะมีความสุขในการเรียนรู้ และสามารถจะช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันได้ และเกิดทักษะชีวิตสามารถจะอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะคะ แล้วก็สามารถจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต แล้วก็เป็นเด็กที่มีคุณภาพในสังคมต่อไปได้ค่ะ
ครูนงนภัสชื่นชาววัย เป็นตัวอย่างของคุณครูที่ได้นำกระบวนการสอนแบบ Active Learning มาใช้ในการจัดรูปแบบการจัดประสบการณ์เรียนรู้ของ นักเรียนในระดับชั้นปฐมวัยนะคะ ซึ่ง รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning นั้น เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้น ทำให้สร้างให้นักเรียนได้คิดเป็น ทำเป็น เรียนรู้เป็น แก้ปัญหาเป็น อยู่ร่วมกับผู้อื่นเป็น และมีความสุขเป็นค่ะ